สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่อ้อยจะมาสรุปเรตติ้งสุดปังประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาของวันที่ 1-7 สิงหาคมให้ฟังกันนะคะว่าละครเรื่องไหนปังสุดในสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับช่อง3ช่อง7และก็ช่องวัน31เดี๋ยวเรามารับชมกันค่ะ ก่อนอื่นเรามาเริ่มจากละครหลังข่าวที่ออกอากาศวันจันทร์อังคารค่ะ ช่อง 7 นะคะเป็นละครรีรันเรื่องมหาหินค่ะออกอากาศเป็นตอนที่ 14 และ 15 นะคะเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาได้เรตติ้ง 4.1 แล้วก็ 4.7 ค่ะและสำหรับละครเรื่องมหาหินนะคะก็จะจบในวันพรุ่งนี้แล้วนะคะส่วนสัปดาห์หน้าค่ะก็จะเป็นละครชุดมาเรื่องบ่วงวิมาลาค่ะโดยเริ่มตอนแรกคือวันจันทร์ที่ 15 สิงหาคมนี้แฟนละครช่อง 7 ก็รอติดตามชมกันได้ค่ะส่วนทางช่อง 3 นะคะเป็นละครเรื่องพิศวาสฆาตเกมค่ะสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมาออกอากาศเป็นตอนที่ 9 และ 10 นะคะได้เรตติ้ง 2.8 แล้วก็ 3.1 ค่ะในขณะที่ทางช่องวัน 31 ก็คือละครเรื่องรักสุดท้ายยัยจอมเหวี่ยงค่ะเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเสนอเป็นตอนที่ 14 หรือเป็นตอนจบด้วยนะคะปิดเรตติ้งตอนจบไปที่ 1.9 ค่ะและก็ตามด้วยละครชุดมาเรื่องวิวาห์ฟ้าแลบค่ะสำหรับตอนแรกค่ะเปิดตัวมาด้วยเรตติ้ง 1.8 ค่ะ ในส่วนละครที่ออกอากาศวันพุธพฤหัสค่ะ ช่อง 7 ค่ะเป็นละครเรื่องหมอลำซัมเมอร์ค่ะออกอากาศเป็นตอนที่ 14 และ 15 นะคะเรตติ้งที่ 4.1 และก็ 4.0 ค่ะและสำหรับละครเรื่องหมอลำซัมเมอร์ก็ใกล้จะถึงบทสรุปแล้วเช่นเดียวกันค่ะโดยวันพฤหัสนี้เสนอเป็นตอนจบนะคะในส่วนสัปดาห์หน้าก็เป็นละครชุดมาเรื่องเข็มซ่อนปลายค่ะโดยเริ่มตอนแรกวันพุธที่ 7 สิงหาคมนี้แฟนละครช่อง 7 ก็รอติดตามชมกันได้ค่ะสำหรับช่อง 3 นะคะก็คือละครเรื่องคือเธอค่ะออกอากาศเป็นตอนที่ 5 และ 6 ค่ะได้เรตติ้ง 2.4 และก็ 2.7 ค่ะส่วนทางช่องวัน 31 เป็นละครเรื่องฟ้าเพียงดินนะคะออกอากาศมาถึงตอนที่ 9 และ 10 ได้เรตติ้ง 2.7 และก็ 2.6 ค่ะและสำหรับละครเรื่องฟ้าเพียงดินก็ใกล้จะถึงบทสรุปแล้วเช่นเดียวกันค่ะโดยละครเรื่องที่จะออกอากาศต่อก็คือละครเรื่องสายรุ้งนะคะโดยเริ่มตอนแรกคืนวันพุธที่ 24 สิงหาคมนี้แฟนละครช่องวันก็รอติดตามชมกันได้ค่ะ เรามาชมละครที่ออกอากาศวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์กันบ้างค่ะ ช่อง 7 ค่ะเป็นละครเรื่องสายเลือดสองหัวใจค่ะสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเสนอเป็นตอนที่ 17 หรือตอนจบด้วยนะคะปิดเรตติ้งตอนจบเพิ่มขึ้นมาที่ 5.9 ค่ะและก็ตามด้วยละครรีรันเรื่องเจ้าพายุค่ะออกอากาศมา 2 ตอนแรกค่ะเรตติ้งดีทีเดียวนะคะอยู่ที่ 4.6 และก็ 4.1 ค่ะส่วนทางช่อง 3 นะคะเป็นละครรีรันเรื่องปดิวัรดาออกอากาศเป็นตอนที่ 10 11 และ 12 ค่ะได้เรตติ้ง 3.0 3.2 และก็ 3.2 ค่ะและสำหรับละครเรื่องปดิวัรดานะคะก็จะจบในวันอาทิตย์นี้แล้วส่วนเรื่องที่เตรียมออกอากาศต่อก็เป็นละครชุดมาเรื่องภูตแม่น้ำโขงค่ะโดยเริ่มตอนแรก 20 สิงหาคมนี้แฟนละครช่อง 3 ก็รอติดตามชมกันได้ค่ะ เรามาเทียบละครเย็นก่อนข่าวกันบ้างค่ะ ช่อง 7 ค่ะเป็นละครเรื่องหงส์ฟ้านะคะ สัปดาห์ที่ผ่านมาออกอากาศเป็นตอนที่ 12 ถึง 16 ค่ะเรตติ้งสูงสุดที่ 5.1 ในตอนที่ 13 เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาค่ะสำหรับช่อง 3 ค่ะเป็นละครรีรันเรื่องรักนิรันทร์จันทราค่ะ ออกอากาศทั้งสัปดาห์ค่ะเรตติ้งสูงสุดที่ 2.2 ในตอนที่ 8 ช่วงเวลา 1 ทุ่มเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาค่ะ และในส่วนละครชุดใหม่ที่เตรียมลงจอให้เราได้ชมกันในสัปดาห์หน้า นั่นก็คือละครเรื่องอ้ายคอยฮักเจ้า โดยเริ่มตอนแรกเย็นวันจันทร์ที่ 15 สิงหาคมนี้ แฟนละครช่อง 3 ก็รอติดตามชมกันได้ค่ะ และในส่วนละครช่องวัน 31 ค่ะเป็นละครเรื่องบอดี้การ์ดหมอลำค่ะ ออกอากาศเป็นตอนที่ 21 ถึง 25 นะคะ ได้เรตติ้งสูงสุดที่ 4.3 ในตอนที่ 24 และก็ 25 เมื่อวันพฤหัสศุกร์ที่ผ่านมาเช่นเดียวกันค่ะ เรามาสรุปเรตติ้งประจำสัปดาห์ละครเรื่องไหนปังสุดสำหรับละครหลังข่าวประจำที่ 1-7 สิงหาคมค่ะ อันดับที่ 3 ค่ะ เข้ามาใหม่นะคะ เนื่องจากว่าเป็นละครรีรันใหม่ที่ออกอากาศเพียงสัปดาห์แรกก็เข้ามาอยู่ในชาร์ตเลยนะคะ นั่นก็คือละครรีรันเรื่องเจ้าพายุค่ะ ออกอากาศทางช่อง 7 ค่ะ ได้เรตติ้ง 4.6 ในตอนที่ 1 ค่ะ อันดับที่ 2 นะคะ ลงจาก 1 เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมาอยู่อันดับที่ 2 ในสัปดาห์นี้ นั่นก็คือละครรีรันเรื่องมหาหินค่ะ ออกอากาศทางช่อง 7 นะคะ ได้เรตติ้ง 4.7 ในตอนที่ 15 ค่ะ และอันดับที่ 1 ค่ะ คงที่จากสัปดาห์ที่แล้วและอยู่อันดับที่ 1 ในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 4 ด้วยนะคะ นั่นก็คือละครเรื่องสายเลือดสองหัวใจค่ะ ออกอากาศทางช่อง 7 นะคะ ได้เรตติ้ง 5.9 ในตอนที่ 17 หรือตอนจบนั่นเองค่ะ เรามาจัดอันดับละครเย็นก่อนข่าวกันบ้างค่ะ อันดับที่ 3 ค่ะ เข้ามาใหม่นะคะ เป็นละครรีรันเรื่องรักนิรันทร์จันทราค่ะ ออกอากาศทางช่อง 3 ค่ะ ได้เรตติ้ง 2.2 ในตอนที่ 8 ค่ะ อันดับที่ 2 ค่ะ คงที่จากสัปดาห์ที่แล้วนั่นก็คือละครเรื่องบอดี้การ์ดหมอลำค่ะ ออกอากาศทางช่องวัน 31 ค่ะ ได้เรตติ้ง 4.3 ในตอนที่ 24 และก็ 25 ค่ะ และอันดับที่ 1 นะคะ คงที่จากสัปดาห์ที่แล้วเช่นเดียวกันค่ะ และอยู่อันดับที่ 1 มาสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 3 ด้วยนะคะ นั่นก็คือละครเรื่องหงส์ฟ้าค่ะ ออกอากาศทางช่อง 7 ค่ะ ได้เรตติ้ง 5.1 ในตอนที่ 13 ค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นเรตติ้งสุดปังประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ไม่ทราบว่าตรงใจคุณผู้ชมบ้างไหมคะ ชอบเรื่องไหนมีความสุขกับการชมเรื่องอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะคะ ชมแล้วไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปแรกก่อนใครค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ